สวัสดีครับผม พบกับดาวสตูดิโอ Channel ครับผม มาคลิปนี้ก็จะพากินหอยครับผมนี่ครับผม แต่ตัวใหญ่ๆครับผม อ้วนๆครับผมอ้วนๆหอยอ้วนๆครับผม ดาวสตูดิโอครับผมสวัสดีครับ พี่สาวพี่ชายทุกท่านมา แม่มากินหอยด้วยกัน ครับผม โอ้คลิปนี้ครับผมพี่น้อง มาคลิปนี้มีแต่กินอีกแล้วครับผม นี่ หลังจากนั้น กะว่าจะเอาให้หมดเลยนะคืนนี้ผมเนี่ย นี่ครับผม ว่าแล้วก็ มาเริ่มกันเลยครับผม ดูสิว่า ดาวสตูดิโอจะทำยังไงกับหอยจานนี้ ตะเตอ จิ้มน้ำจิ้ม พี่น้อง จิ้มอร่อยครับผม ดมดูก่อนเพื่อความแน่ใจ แต่ละตัว สุดยอดสุดยอดครับผม มาพี่น้องมาด้วยกันครับผม หอยอ้าง คุณยาย ญี่ปุ่นก่อนนะคุณยายดอกก่อนนะ มาเลยครับเด้อคุณยาย นี่หอยครับผม มีแต่กินอย่างเดียวได้ผมก็เลย กินอย่างเดียว มา คลิปนี้ไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง กินอย่างเดียว มันก็ ขนมครับผม ครับผม ยังมีอีก คุณยายดอกเอ้ย คุณกินเสร็จก็สิใส่ ขนมปังต่อคุณได้เพิ่นกัน จะได้เป็น ฝรั่งกับเขาเนี่ย อย่างน้อยก็พูดโอเคเป็นอย่างนี้ Hello my friend มา กินอาหารด้วยกันครับผม เดี๋ยวจะแซ่บครับ คลิปนี้ กินหอย อร่อยอร่อยครับผม มาเด้อพี่น้องมาเลยกินหอยครับผม ครับผม อร่อยครับผม สุดยอดพี่น้องเอ้ย กินหอย วันนี้กินหอยวันนี้ ต้นผักชีครับผม แบบ ออกทางแห้งหน่อยครับผม หอมกรุบพี่น้องเอ้ย อร่อยอร่อยครับผม สุดยอดครับผม เอามา ดูกันครับผม ชัดเจนครับผม มาเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ ครับผม ดาวสตูดิโอชาแนลครับผม ชวนกินหอยวันนี้ อร่อยครับผม มากินด้วยกันด้วยครับเด้อ พี่สาวพี่ชายทุกท่าน แล้วมากินกับน้องดาวก่อน ไม่เหลือนะพี่น้องคืนนี้ เอาจนหมดเนี่ย ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวก็ประมาณนี้แต่ อ้วนครับผม ความอ้วนเนี่ย เป็นต่อ อร่อยครับผมอร่อยอร่อยมาพี่น้องมามามา หลังจากกินข้าวอิ่มก็จะได้ ซ้อมเพลงเหรอมันเนี่ย ซ้อมเพลงลงคลิปสัก หนึ่งผลงานเพลงก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ ปลอดภัย ต้องดมดูก่อน เช็คความแน่นอน ของความสด ยอดครับผม อร่อยครับพี่น้อง ขอบคุณที่ แวะมานะครับพี่น้อง ทุกท่าน แวะมากดไลค์กด love ให้ดาวสตูดิโอ Channel แวะมากินหอยด้วยกัน ครับผม ครับ เห็นไหมครับผม มันหมดเลยได้มึง วันนี้อาหารนี่ ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับที่แวะมา กินหอยด้วยกันครับผม